สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่สุดารัตน์ฟาร์ม พิกัดอยู่ที่ บ้านข่อยบ้านเมืองแก้วนะคะ บ้านข่อยบ้านเมืองแก้ว ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราก็จะมาอัปเดต สถานะของหญ้ามูลาโต้สองนะคะ แปลงนี้เราปลูกหน้าแล้งนะคะ สำหรับแปลงนี้เราปลูกหน้าแล้ง เราได้ขายหญ้าสด เราได้ขายหญ้าสดไปแล้ว นะคะ ทั้งเกี่ยวเป็นใบ ขายแล้วก็ เหมาแปลงนะคะ เหมาแปลงให้เขามา เกี่ยวเองเลย สองรอบแล้วนะคะ เราปลูกหญ้านี้เราปลูก ปลายเดือนมกราคม มกราคมสองห้าหกห้าปีนี้แหละค่ะ เนี่ยดูความงามของเขา อันนี้คือตอที่สามแล้วนะคะ ตอที่สาม หญ้ามูลาโต้สองเป็นหญ้าที่ตอบโจทย์ได้ดี นะคะ ก็ถ้า คนไหนที่ ติดตามใหม่ เพิ่งจะดูคลิปของเรา ก็ให้ย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะ เรามีหลายแปลง มองเห็นคอกวัวนะคะ <laughs> คอกวัวเล็กๆ นี่ค่ะ แตกกอดี ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็น สิบสิบปี ทนแล้งนะคะ ทนแล้ง ทนการเหยียบย่ำ ให้น้องวัวแทะเล็มก็ดีนะคะ หญ้ามูลาโต้สองเนี่ย อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม เป็นที่ว่างแบบนี้ ตรงที่เป็นที่ว่างคือเรา เราขุดต้นพันธุ์ขายนะคะ เราขุดต้นพันธุ์ขาย เป็นหญ้าที่ตอบโจทย์ได้ดี โปรตีนก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็น ทรงพุ่มนะคะ ดูเป็นทรงพุ่ม แตกกอ อ่อนนุ่มนะคะ ดู ใบแล้วก็ลำต้นเขาจะอ่อนนุ่ม ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็นสิบสิบปี ทนแล้งนะคะ ไม่รดน้ำก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเก็บเกี่ยวให้น้องวัวกินเราก็ไม่รดน้ำก็ได้ ถูกฝนมามันก็จะ ขึ้นเหมือนเดิม เขาชอบ อ่า ชอบดิน อ่า คือปลูกได้ดินกับสภาพดินทุกทุกประเภทนะคะ แต่ไม่ได้ชอบน้ำนะคะ ชอบที่ดอน สำหรับหญ้ามูลาโต้สองเนี่ยเนี่ย ที่มองเห็นไกลๆนั่นก็ใช่นะคะ เกี่ยวให้น้องวัวกินได้ทันทีนะคะ รอบเกี่ยวก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าวันนะคะสำหรับหญ้ามูลาโต้สองเนี่ย เป็นหญ้าที่ บำรุงน้ำนมด้วยนะคะสำหรับ วัวควาย ที่ คลอดลูกใหม่นะคะก็ ให้เขากินจะบำรุงน้ำนมได้ดีเลยหญ้าตัวนี้ มีโปรตีนสูง ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนต้นพันธุ์ของเรา เราก็มีต้นพันธุ์จำหน่ายอยู่ตลอดเวลานะคะเรามีหลายแปลง ที่มองเห็นไกลๆนั่นก็ใช่นะคะอันนี้คือ หญ้ามูลาโต้สอง อันนี้ก็ถึงรอบเกี่ยวแล้วล่ะ ยังไม่ได้มียังไม่ได้เกี่ยวบางทีเราก็ปล่อยวัวเข้ามาเล่มในนี้กัดกินในนี้เลย นะคะ สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงวัวนี่เราต้องมีแปลงหญ้านะคะเพราะว่าหญ้านี่เป็นอาหารหลักของวัว นะคะทั้งวัวทั้งควายนะคะ ทั้งแพะทั้งแกะนะคะ กินได้ชอบกินหญ้ามูลาโต้สองเนี่ย ปลูกทีเดียวอยู่ได้เป็นสิบสิบปีนะคะ ทนแล้งทนการเหยียบย่ำนะคะแตกกอดี ขยายพันธุ์ได้ทั้งใช้ต้นพันธุ์แล้วก็ใช้เมล็ดนะคะ ดูมีแต่แปลงหญ้าของเราหญ้า หญ้าเยอะค่ะ สำหรับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะ สวัสดีค่ะ